สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ รถเคลื่อนที่ก็ว่าได้เนาะ ชานมปักใต้กาแฟโบราณและกาแฟสดนะครับยี่ห้อช่อลัดดา เดี๋ยวพบกับเจ้าของผู้จัดการรถคันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจักรินทร์ ปิ่นทองพันธ์ครับ เป็นเจ้าของร้าน ชานมปักษ์ใต้และ กาแฟสดช่อลัดดาครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ชิมชิมอิ่มอร่อยจะมาให้คุณได้ชงกาแฟหรือวิธี
เอ่อ
ชงกาแฟสดนะครับ
ครับ
ครับลองปฏิบัติให้ผมดูหน่อยนะครับ
ครับ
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 ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ผมขึ้นมาบนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะบดกาแฟให้ดูนะครับนี่วิธีบดกาแฟเมื่อกี้เอากาแฟใส่ไปในนี้แล้วยัง
ครับ
ใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วครับ
ใส่แล้วนี่กำลังบดหอมเลยนะครับ หลังจากบดเสร็จ เก็บกาแฟที่ใส่ขวดโหลไว้นะครับ ก็ ก็ดึง ดึงออกมา กาแฟหอมนะครับท่าน ต่อไป อันนี้ประมาณกี่แก้วอะครับขนาดนี้
อันนี้เอ่อได้หนึ่งแก้วครับ
โอ้หนึ่งแก้วก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับชง
ใช้เยอะเหมือนกัน
เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ
ครับ
ก็มันจะเป็น สองช็อตอะครับ
ครับ ปิดให้แน่น อ๋อ ไม่ได้ปิดนะครับเพียงแต่ อัดให้แน่นเท่านั้นเอง หลังจากนั้นทำอะไรครับตอนนี้
ก็เอาเข้าเครื่องครับ เอาเข้าเครื่องชงครับ
อ๋อก็เพิ่งชงอีกทีแล้ว หลังจากนั้นน้ำเรารอรับด้านนี้ใช่ไหมครับ
รอ
รอตรงนี้เลย
ครับ
ก็เอาแก้วมาวางตรงนี้ครับ พอตอนนี้ทำวิธี
เดี๋ยวมันจะมีส่วน
ชงใช้เวลากี่นาทีครับตรงนี้
ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีก็เสร็จ
เดี๋ยวมันจะมีส่วนผสมอีก เราต้อง มีส่วนผสมเข้าไปอีกครับ
เอ่อเอ่อ ขั้นตอนต่อไปใช่
ก็คือผสมพวก
เอ่อ
นมนมสดเข้าไป
เอาลองลองดูลองดูต่อ ผสมด้านไหนหรือว่าเอามาออกมาก่อน
ครับ
เดี๋ยวก็จะชงให้ดูนะครับวิธีผสม รออยู่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้กระบวนการ ก็จะทำอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่เอานมสด แล้วก็นมข้นเนาะ
ครับนมข้นแล้วก็ นมสด
มีน้ำตาลด้วยไหม
ไม่มีครับ
ไม่ต้องเลย
ครับ
เอาความหวานของนม
ครับ ต้องเอาตัวนี้เข้าไปอีก
ก็ปล่อยกาแฟลงมา
ครับ
กาแฟลงมา
เสร็จครับ ก็จะได้หนึ่งแก้ว
ปิดเลยนะครับ
ครับ
ได้มาแล้วครับ อันนี้มันมีทั้งร้อนหรือเย็นหรือเปล่า
มีทั้งร้อนและเย็นครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะบริโภคร้อนหรือเย็น
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ถ้าร้อนได้หรือยังดังนี้หรือ
อันนี้อันนี้ได้เย็นครับ
ว่าคุณทำเย็นถ้าทำร้อนอีกสูตรหนึ่งต่างหาก
ร้อน อีกสูตรหนึ่งครับ
อันนี้สูตรเย็นเนาะ
ครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยว ลองชิมดูก็ได้ครับ
ครับตอนนี้จอดอยู่ที่ลำปำนะครับทางเข้าด้านที่จะไปฝั่งโน้นขวามือนะครับถ้าท่านมาจากพัทลุงก็มายูเทิร์นอีกนิดหนึ่งก็จะถึงกันนะครับไม่ไกลจาก วังเก่าวังใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าจุดเด่นของเขาอะ
ครับ
หรือไม่ก็ทางเลี้ยวที่จะเข้าไปยัง
รถ ฟู้ดทรัคคันสีชมพูอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ครับดูง่าย
ดูง่ายเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับลองชิมดูครับ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้กาแฟแก้วนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบบาทนะครับถ้าร้อนล่ะครับ
ครับ ถ้าร้อนสามสิบ
สามสิบอันนี้ก็เพิ่มน้ำแข็งไปอีกหน่อยหนึ่งหรือว่าความเข้มข้นมันจะมากขึ้น
ครับมากขึ้นครับ
ครับก่อนจากกันวันนี้มีอะไรฝากให้กับแฟนคลับบ้างครับ
ก็ ยังไงอะถ้าใครมาเที่ยวลำปางก็เชิญแวะชิมก่อนนะครับ อ่า ร้านชานมปักใต้เป็นรถฟู้ดทรัคคันสีชมพูอะครับ จอดอยู่ใกล้ๆวังเก่าพัทลุงครับ
ครับ
ครับ
ครับเมื่อกี้ผมเคยเกริ่นถึงนำว่า
ครับ
คุณเคยไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆขายแบบรถอย่างเงี้ยไปจังหวัดไหนมาบ้างก่อนที่จะมาพัทลุงอะครับ
ครับ ก็ไปเกือบทุกจังหวัดอะแถวเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็
เราเริ่มต้นที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
เริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วก็มีกลุ่ม
ครับ
มีพวกพวกมีกลุ่มรถฟู้ดทรัคเนี่ยครับมีงานอะไรเขาก็จะชวนไป ขายกันครับเช่นงานคอนเสิร์ตงาน งานอะไรงาน กลางเต็นท์อ่ะ
จ้ะ
งานเต็นท์อ่ะ
ครับ
แล้วก็งานคอนเสิร์ตคนพวกคนนอกกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
พัทลุงเราเขาได้เชิญไปออกงานอะไรบ้างไหมงานใหญ่ๆ
ยังยังไม่
ยังเนาะแต่ถ้าเขาเชิญไปก็จะไปเนาะ
ยังครับ ครับใช่ครับ
ไปไม่ต้องเก็บที่
ครับ
<laughs> หรือจะเก็บที่ก็อาจจะช่วยกันได้อะเนาะเพื่อนำ
ครับ
ไป